คุณหนองครับพอดีว่าลูกค้าเขาทำครัวแล้วเขาอยากได้เครื่องดูดควันนะครับจะใช้แบบไหนดีครับ
เครื่องดูดควันเนี่ยต้องดูว่าทำครัวหนักครัวเบาขนาดความกว้างของเตา หลักๆมันมีแค่สองไซส์แหละคือ หกสิบ เซนกับ เก้าสิบ เซนตัว hood ที่ดูดออกมันก็จะเป็นเหมือน ห้า นิ้วกับ หก นิ้วไอตัวปล่องด้านนอกท่อที่ออกไป ความแรงตามเสียงเลยส่วนใหญ่ง่ายๆ คือถ้าอันไหนดูดแรงก็จะมากับข้อเสียที่เสียงดัง ถ้าเราไม่ได้ใช้หนักจริงไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวรุ่นที่เป็นแรงดูดเยอะไม่จำเป็น ซื้อแรงดูดพอประมาณก็พอ ถ้าเกิดว่าทั่วไปพันสาม พันห้า พันหกอะไรเงี้ย มันก็จะมีหน่วยของมันในการที่ แรงดูดออกไป ตัว หกสิบ ก็พอ พื้นที่มันจะได้ใช้น้อย ตัวเตาจะได้ใช้แค่ สองหัวบนล่างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็นแบบสองหัวซ้ายขวา หรือว่ามีข้างบนอีกหนึ่งอันอะไรเงี้ย เลือกตัวเตาก็ต้อง match กับตัว hood เลือกตัว hood แบบไหน ก็ต้องดูว่าพื้นที่มีเท่าไหร่ ถ้าพื้นที่ไม่ค่อยเยอะเลือกตัวธรรมดาได้ก็ หกร้อย มิล ไม่จำเป็นต้องไปเลือกตัว เก้าร้อย มิล พอหลังจากเราที่เลือกตัว เก้าร้อย มิล ก็มีระดับความแรงของการดูดอีก อย่างที่บอกถ้าเราทำกับข้าวหนักเป็นคนชอบทำกับข้าว เลือกตัวแรงที่สุดเท่าที่มีดีแน่นอน ถ้าเป็นคนไม่ชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเลือกตัวแพง เพราะเราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ก็เท่ากับศูนย์อยู่ดี อันนี้คือวิธีการเลือกง่ายๆสำหรับตัวฮูดกับเตา